ผู้หญิงอาศัยอยู่คนเดียวเมื่อตื่นขึ้นมาก็รู้สึกเหนื่อยล้าอาการบวมและปวดตามร่างกายส่วนล่างกระดุมด้านบนของชุดนอนถูกติดซึ่งเธอเองไม่เคยมีนิสัยแบบนี้มาก่อนหน้าต่างก็เปิดออกเธอคิดว่าเธอถูกล่วงละเมิดเธอบอกเรื่องนี้กับพี่ชายที่ทำงานในโรงพยาบาลพี่ชายยืนยันการคาดเดาของหญิงสาวผ่านการทดสอบพี่ชายพาเธอไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความแต่สุดท้ายหญิงสาวยังไม่กล้าพูดออกไปหนึ่งปีผ่านไปแต่หญิงสาวก็ยังลืมเรื่องนี้ไม่ได้ชูปิงบอกพี่ชายของเธอว่าเธอไม่ต้องการขอให้พี่ชายช่วยหาคนคนนั้นพี่ชายของเธอผ่านการสังเกตเขาพบว่ากังฉินเพื่อนร่วมงานของน้องสาวมีความเป็นไปได้เพราะกังฉินแอบ
多次鬼鬼祟祟。
เดินลงบันไดชูปิงหลายครั้งแล้วเขาบอกให้ชูปิงหาโอกาสเอาก้นบุหรี่ที่กังฉินสูบทำการเปรียบเทียบชูปิงพยายามหยิบก้นบุหรี่หลายครั้งทุกครั้งก็เป็นแบบนั้น
次都是这样。
ผ่านการต่อสู้ทางอุดมการณ์เธอริเริ่มที่นัดกังฉินไปทานอาหารเย็นด้วยกันบนโต๊ะอาหารชูปิงมองดูวิธีการถือมีดและจานอย่างงี่เง่าของกังฉินมองยังไงก็ไม่เหมือนคนเลวหลังอาหารเย็นชูปิงบอกกังฉินว่าเขาสามารถสูบบุหรี่ได้หากต้องการหลังจากสูบบุหรี่ชูปิงใช้ข้ออ้างว่าลืมของไว้ที่ร้านอาหารแล้วแอบเอาก้นบุหรี่ไปอย่างนั้นแต่ผ่านการตรวจสอบของพี่ชายการเปรียบเทียบของเขาล้มเหลวชูปิงจึงรู้สึกเสียใจนัดกังฉินไปรับประทานอาหารเย็นต่อบนโต๊ะอาหารชูปิงถามกังฉินว่าอายุเท่าไหร่กังฉินก็ถามว่าถามอายุของพวกเราทำไมแน่นอนว่าแก่แล้วถ้าไม่แล้วอะไรไซส์รองเท้าผมไซส์สี่สิบสองเป็นผู้ชายจริงๆทันใดนั้นบรรยากาศก็อึดอัดและสิ่งที่กังฉินกล่าวต่อไปทำให้ใบหน้าของชูปิงเปลี่ยนไปหรือว่าคุณต้องทนทุกข์ทรมานอะไรหรือเปล่าเมื่อได้ยินเช่นนั้นชูปิงก็ตื่นตระหนกและจากไปชูปิงไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงถามแบบนั้นมีเพียงเธอและพี่ชายเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้บางทีเขาอาจจะรู้เรื่องทั้งหมดเพราะเพื่อคลายความสงสัยในใจชูปิงปรับอารมณ์นัดกังฉินออกมาทานอาหารเย็นอีกครั้งครั้งนี้เธอเพิ่งเข้าใจกังฉินเป็นคนดีจริงๆเขาแอบรักเธอมาสี่ปีแต่ไม่กล้าสารภาพทำได้เพียงแอบชอบเธอแต่จู่ๆวันหนึ่งชูปิงก็ไม่มาทำงานแถมยังลาพักงานเก้าวันจากนั้นเขาก็แอบลงไปชั้นล่างที่บ้านของชูปิงพบว่าพี่ชายของเธอกำลังดูแลเธออยู่ถ้าเธอล้มป่วยแม่ของเธอควรจะมาดูแลเธอต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นและเธอไม่ต้องการให้พ่อแม่ของเธอรู้ต่อมาเธอต้องย้ายบ้านเช่าบ้านกับเพื่อนร่วมงานตั้งแต่นั้นมาเธอก็เงียบลงนอกจากนี้ไปทำงานทุกครั้งที่ไปสูบบุหรี่เขาเห็นเธอในห้องดื่มชาดูเหมือนจะเข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไรดังนั้นในตอนเย็นของวันนั้นเขาจงใจทิ้งบุหรี่ไว้ข้างนอกเพื่อที่เธอจะได้ไม่สงสัยในตัวเขาสุดท้ายกังฉินก็พูดหนึ่งประโยคไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณสิ่งที่ผมทำกับคุณจะไม่เปลี่ยนแปลงกว่าจะผ่านครึ่งปีนั้นไปได้มันไม่ง่ายเลยจริงๆทันใดนั้นชูปิงก็รู้สึกเจ็บปวดกังฉินก็แสดงความปรารถนาที่จะช่วยเธอตามหาบุคคลนั้นวันรุ่งขึ้นชูปิงพากังฉินไปที่อพาร์ตเมนต์เล่าให้กังฉินฟังอย่างละเอียดเกี่ยวกับรายละเอียดของฉากในตอนนั้นหน้าต่างเปิดอยู่แต่เธอจำได้ว่าเมื่อคืนนั้นล็อกแล้วมีผ้าเช็ดหน้าที่ขอบหน้าต่างผ่านการตรวจสอบของพี่ชายก็พบยาตกค้างบนนั้นจากนั้นตรวจสอบท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำค่อนข้างไม่เสถียร ไม่มีแรงคงที่ แม้ว่าจะมีเครื่องมือรองรับความเป็นไปได้ในการปีนเขาก็ไม่สูงนัก กังฉินไม่เข้าใจสักนิด ท่อระบายน้ำจะอยู่ระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องนอน ภายใต้สถานการณ์ปกติคนร้าย ควรเข้าไปในห้องนั่งเล่นก่อน แล้วค่อยไปที่ห้องนอน ด้วยวิธีนี้โอกาสในการถูกค้นพบจะน้อยลง ยาสลบจะระเหยอย่างรวดเร็วบนผ้าเช็ดหน้า และในคืนนั้นชูปิงก็ไม่รู้สึกอะไรเลย นอกเสียจากฆาตกรจะให้กินยาสลบและปิดปากหลายครั้ง เมื่อกังฉินรู้ว่าชูปิงมีนิสัยชอบดื่มนมตอนกลางคืน ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงความเป็นไปได้อื่น ผมมักจะรู้สึกเหมือนผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นตกลงบนขอบหน้าต่าง เป็นไปได้มากว่าถ้าไม่มีผ้าเช็ดหน้าผืนนั้น เธอจะสร้างและความสัมพันธ์อื่น ฮ่าฮ่าเหมือนเธอถูกวางยาสลบก่อนที่คนร้ายจะเข้าไปในห้องก็หมดสติไปแล้ว แล้วฉันถูกวางยายังไง ไม่ใช่คุณพูดว่าคุณต้องดื่มนมน้ำผึ้งหนึ่งกล่องทุกวันเหรอ บางทีเขาอาจไม่รู้เรื่องนี้ เขารู้จักชีวิตของคุณเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าต้องการจากนมที่เหลือเพื่อเดานิสัยของเธอ บางทีเขาอาจจะมาหลายครั้งแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นชูปิงรู้สึกว่าการวิเคราะห์ของกังฉินก็สมเหตุสมผล ดังนั้นพวกเขาจึงไปที่ห้องตรวจสอบ พวกเขาพบว่าพี่ชายของชูปิงมาเยี่ยมบ้านของเธอในวันนั้นจำได้ว่าพี่ชายมีกุญแจบ้าน สิ่งนี้ทำให้ชูปิงกลัวอย่างมาก หรือว่าคนร้ายอาจเป็นพี่ชายของเธอ